สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ วันนี้ปลามาขายนะคะ ซื้อซื้อปลามาสองตัวสดสด สดสดๆแล้วก็จะต้มเอาไว้นะคะ อันนี้วันนี้ซื้อปลามาเขาเขาทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะวันนั้นซื้อมาทำเองโอ้โหกว่าจะเสร็จเด้อเพื่อนๆค่ะ โอ้ยกว่าจะเสร็จก็ลำบากเลยนะวันนี้ก็เลยซื้อปลานิลนะคะบังเอิญว่าปลานั้นเป็นปลายี่สกเนาะ มันตัวใหญ่นะปลาวันนั้นนะตัวใหญ่ปลายี่สกวันนี้ก็มีนะคะสองสามตัวเนาะ โอ้ยไข่เต็มท้องเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ได้เอาเนาะ เขาบอกว่าเนื้อมันไม่อร่อยเนาะมาต้มยำต้มทำเป็นต้มยำธรรมดา เขาบอกว่าเนื้อไม่อร่อยนะคะ ก็เลยไม่เอาเนาะก็วันนี้ก็จะต้มยำเอาไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ไปแล้ว ต้มยำ ใส่ต้นหอมผักชีเอ้ยใส่ นี่แล้วนะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดไปแล้วเนาะเหลือ ข่า ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่พอประมาณเนาะ นี่นะคะไว้ใส่พริกแค่นี้เนาะ จะใส่พริกทอดนะคะ ต้มยำปลาต้มยำปลาใส่พริกทอด ใส่พริกทอดนะคะเพื่อนๆมันจะอร่อยเนาะ ดูซื้อนี่ ขิงโอ้ยข่า ใส่หมดเลยนะคะ แซ่บแน่นอนค่ะ นี่ก็เอามาตัดเป็นชิ้นๆนะคะน้อง ตัดเป็นชิ้นๆมันนี้นะคุณเล็กนะ ทำเผื่อ ไม่ต้องสับไม่ต้องชิ้นใหญ่นะคะทำชิ้นเล็กๆพอเนาะ มันจะได้ หรือว่า สี่ชิ้นห้าชิ้นหกชิ้น ทำแบบชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆ มันจะได้เข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ เออ เอามาก็กะว่าจะแช่ไว้ก่อนเนาะตอนประมาณเย็นๆถึงจะทำแต่เขาบอกว่าอุ้ยเอามาก็ไม่ต้องแช่เนาะอืม เขาบอกว่าแช่แล้วเนื้อเออ อะไรนะเลือดปลา เลือดปลามันจะแห้งหมดเนาะ เมื่อกี้ ง่วงนอนแล้วเนี่ยเพื่อนๆ ได้หกชิ้นนะคะทำหกชิ้นเนาะ หกชิ้นแล้วก็อันนี้ หัวผ่าหัวครึ่งนะ ทำก่อนจะเสร็จเนาะ อันนี้ขนาดขนาดไม่ถอดเกล็ดมันเนี่ย นะคะก็ทำมาเรียบร้อยแล้ว เห็น เห็นแม่ค้าถ้า ให้แม่ค้าเขาทำแป๊บเดียวเนาะ อันนี้เขาก็ไม่ได้ผ่ามาเนาะเป็นอยู่กับรถนะคะ แล้วก็ ก็ทำแต่จอดแต่เกล็ดมาเนาะ เอาแต่ขี้มันออก เราก็มาทำเป็นชิ้นๆเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ